พี่น้องครับ เชฟตุ่นมีอะไรมาทำครับวันนี้
เอา นั่นเนาะ ปากน้ำไต่น้ำเนาะสไตล์บ่ยากเอง
เราได้ปากน้ำมามาทำไต
ไอ้ปากน้ำมา
มาทำไตน้ำ
ลองมาทำไต่น้ำดูขั้นตุ่มหมูที่นาลองไต่น้ำดู
เออโอเคอ่ะ
เอามาเดี๋ยวก็จัดไปเนาะ
จัดเลยจัดเลย
เออเอา ใส่ลงไปครับ
เอาใส่เนาะใส่ปากน้ำลงไปเลยหมอเลยเนาะ
ใส่ลงไป
เอาใส่
เครื่องแกงที่เราตำไปนั่นแหละ
โอเคใส่ลงไปครับ อ่าใส่ลงไป
ไปเดินเอาน้ำหนัก
ต่อไปใส่อะไร
ซอสไหมครับ
ซอสหอยใส่ลงไป
สามกรอบนะครับ
อ่า
ที
รสดี
นิดหน่อยครับ
ใส่ลงไปครับรสดี
ผงนัว
ครับผงนัวใส่ลงไปครับ มีหวานรสหวานหน่อยนึงใส่น้ำตาลลงไป โอเค เพิ่มความนัวโดยน้ำปลาร้านิดหน่อยครับอ่า
โอเค
โอเค หลังจากนั้นก็ใส่น้ำล้างครกลงไปเนาะ
ใช่
ใส่ลงไป
อืม
อ่า
โอ้ นี่ เป็นกับคนเนาะ
คนให้เข้ากัน
โอ้เหือดโอ้แห้ง
คนให้เข้ากันครับ
อืม แห้งเนาะเชือกปุ๊บ
มาครับตั้งหม้อลงไปครับแล้วก็เอาน้ำมาตั้งเนาะ น้ำตั้งลงไปเดือดสองน้ำได้กินครับ
สามน้ำสามน้ำ
สามน้ำนี่อ่ะ
เอาแบบเปื่อยๆจังหน่อย
เอาสามน้ำได้กินโอเค มาครับขั้นตอนสุดท้ายเนาะ
อ่าใส่ใบกะเพราเออความหอมนิดนึง
เอาใส่ใบกะเพราลงไปเพื่อความหอม
หอม
และจัดจ้าน
ทีนี้
เอาโอเค